ทีนี้พาคุณผู้ชมมาติดตามทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันหน่อยนะครับในฐานะที่เรียกว่าเป็นหน่วยงานหลักนะครับในการที่จะบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการเอาผิดบัญชีม้าและก็รวมไปถึงคนที่นะฮะจัดหาเรื่องของการทำบัญชีม้าด้วยเช่นเดียวกันหลังจากที่ในส่วนของพรก.หรือว่าพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการประกาศใช้ดีเดย์ไปก็คือวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นวันแรกที่ผ่านมานี่นะครับแล้วก็วันนี้จันทร์ที่
ค่ะ
ยี่สิบ มีนาคมก็เรียกว่าดีเดย์ในอีกส่วนหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันก็คือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีการเปิดระบบการใช้งานได้นะครับในวันนี้เป็นต้นไปผ่านทางออนไลน์ก็คือที่เว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะครับคุณผู้ชมแล้วก็พี่น้องประชาชนก็สามารถเข้าไปแจ้งความออนไลน์ผ่านช่องทางดังกล่าวได้เลยนะครับขณะที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาแจ้งบอกว่ากฎหมายใหม่เนี่ยจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนในการเอาผิดสำหรับบัญชีม้าเนี่ยนะครับโดยจะมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีส่วนคนจัดหาบัญชีม้าจำคุกอยู่ที่ สองถึงห้า ปีนะครับพร้อมกับเปิดระบบแจ้งความออนไลน์ในวันนี้ด้วยครับ คุณผู้ชมครับพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวนะครับว่าตามที่ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่พระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือตัวพรก.นี่นะครับมีผลบังคับไปแล้วเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะหน่วยงานหลักในการบังคับใช้กฎหมายปฏิบัติตามกฎหมายดังกล่าวพร้อมกับแจ้งข้อกฎหมายแนวทางการปฏิบัติให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับว่าเรื่องของอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์คดีออนไลน์เพื่อฉ้อโกงกรรโชกและก็รีดเอาทรัพย์ถือเป็นคดีที่ต้องอยู่บังคับของกฎหมายฉบับนี้เพื่อการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือมีเหตุสงสัยได้ว่าอาจจะมีการทำผิดทางเทคโนโลยีสถาบันการเงินและผู้ประกอบธุรกิจมีอำนาจแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีและธุรกรรมของลูกค้าผ่านระบบการแลกเปลี่ยนข้อมูลโดยไม่ถือว่าบัญชีม้าเป็นข้อมูลที่ได้รับรองตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลครับ ดังนั้นข้อมูลบัญชีม้าก็จะถูกธนาคารและเจ้าหน้าที่ส่งต่อให้กันเพื่อระงับช่องทางการทำธุรกรรมและอายัดบัญชีด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นช่วยระงับความเสียหายของผู้เสียหายได้โดยผู้ให้บริการโทรคมนาคมมีอำนาจแลกเปลี่ยนข้อมูลให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานปปงและหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตสามารถเข้าถึงข้อมูลที่มีการแลกเปลี่ยนกันได้ครับ ทางนี้ผู้เสียหายสามารถแจ้งข้อมูลไปยังสถาบันการเงินหรือผู้ประกอบธุรกิจเพื่อแจ้งให้สถาบันการเงินหรือผู้ประกอบธุรกิจที่รับโอนระงับการทำธุรกรรมไว้ทันทีเป็นการชั่วคราวจากนั้นก็จะให้ผู้เสียหายร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนภายในเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับโดยสามารถแจ้งความร้องทุกข์กับทางพนักงานสอบสวนที่ใดก็ได้เมื่อผู้เสียหายไปร้องทุกข์แล้วพนักงานสอบสวนก็จะพิจารณาดำเนินการกับบัญชีธนาคารดังกล่าวภายใน เจ็ด วันพร้อมระบุระบบแจ้งความออนไลน์อันนี้สามารถจำแล้วก็จดเอาไว้ได้เลยนะครับนั่นก็คือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ย้ำกันอีกทีนะครับที่เว็บไซต์ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม พร้อมเปิดระบบให้ใช้งานได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนั่นเองครับ นอกจากนี้ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านยังกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่า
ค่ะ โดยท่านบอกว่าลักษณะของการก่อเหตุเนี่ยยังไม่เข้าข่ายเป็นอาชญากรข้ามชาตินะคะ แต่ว่าจะต้องตรวจสอบแล้วก็ขยายผลหาความเชื่อมโยง โดยบอกว่าตอนนี้คือต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าจริงๆแล้วในส่วนของเรื่องของการที่จะมีบทลงโทษสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่ในการเปิดบัญชีม้าเนี่ยต้องฝ่าฝืนระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือว่าปรับไม่เกิน สามแสน บาท คือต้องบอกว่าโทษเนี่ยค่อนข้างจะหนักนะ หรือทั้งจำทั้งปรับด้วย โดยบัญชีม้าเนี่ยนะคะ ส่วนคนจัดหาบัญชีม้าก็คือจะมีเขาเรียกว่านายหน้าละกัน เป็นคนที่ติดต่อหาพี่น้องประชาชนเข้าไปเปิดบัญชีเนี่ยนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าเป็นคนจัดหาบัญชีม้าต่างๆมาเนี่ยฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สอง ปี ไปจนถึง ห้า ปี แล้วก็ปรับตั้งแต่ สองแสน บาท ไปจนถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ สำหรับคนที่จัดหาบัญชีม้า คือต้องบอกว่าสำหรับคนที่เป็นคนไปเปิดบัญชีเนี่ย โทษถ้าเกิดว่าต้องปรับเนี่ยจ่ายค่าปรับ สามแสน บาทแต่ถ้าว่าเป็นคนจัดหานายหน้าเนี่ยนะคะ
ครับ
ห้าแสน บาทเลยนะคือโทษค่อนข้างจะสูงมากๆ
ครับ
และที่สำคัญคือตอนนี้คือเอาจริง ต้องบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเอาจริง เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการสำรวจมาในระยะเวลา หนึ่ง ปี ก็คือตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงต้นปีเนี่ยเดือนมีนาคมนะคุณอั้น คือต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชมคะ มันมีกรณีที่เป็นการแจ้งความออนไลน์เข้ามาเรื่องของเนี่ยแหละค่ะมีการโอนเข้าบัญชีม้า มีผู้ไปรับจ้างเปิดบัญชีม้า มีการโดนหลอกให้ซื้อขายออนไลน์ต่างๆเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยมากกว่า สองแสน คดีด้วยกัน แล้วคุณผู้ชมก็แจ้งความเข้ามาทั้งแจ้งความรูปแบบออนไลน์ในเว็บไซต์ รวมไปถึงไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเนี่ยคือคดีมันค่อนข้างเยอะอะ ประมาณสัก
อืม
สองแสน กว่าคดีคุณผู้ชม คือต้องบอกว่าตอนนี้ก็เลยคือเนี่ยแหละค่ะนะคะ โทษเนี่ยหนักมากจริงๆ สำหรับคนที่จัดหานี่จำคุกไม่ใช่น้อยๆนะ สอง ปีไปจนถึง ห้า ปีนี่ยาวนานมากๆเลยทีเดียว